ก็จะเป็นเลขเก้าแล้วตัวนี้กำลังหยดลงมาเป็นเลขเก้า
ปูว่าเป็นตัวใดกับปู
เลขเก้าศูนย์เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์
นี่เลขหก
นี่นะครับท่านผู้ชมเอาลงมาแล้วนะครับ
เก้าศูนย์หก
ก็สังเกตดูเอาพิจารณาดูเอานะครับ
หกศูนย์
หกเก้าศูนย์
เป็น
เออนั่นแหละ
ขันน้ำมนต์ปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดานะครับและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ที่จะได้รับข่าวสารจาก ทรัพย์เทวดาเพื่อจะได้รายงาน ตัวเลขมงคล ที่ศาลปู่ดำนะครับผม เดี๋ยววันนี้แอดก็จะพาชมบรรยากาศ หน้าศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม คุณแม่กับ มาจากสกลนครเนาะมานี่เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ เป็นอิหยัง ที่มาให้หลวงปู่ดำ
ปวดหลังค่ะ
รักษาเนาะปวดหลัง แม่เราก็มาหาหมออยู่ร้อยเอ็ดก็พอดีก็เลยได้มีโอกาส
ค่ะ
ได้เดินทางมากราบปู่ดำมานี่เนาะก็มาขอน้ำมนต์ปู่
ค่ะ มาขอน้ำมนต์ปู่ <chuckles>
เพื่อได้ รักษาปวดหลังปวด
รักษาปวดหลังค่ะ
นี่
เพื่อเพิ่น
หาได้ช่วงได้เศร้าหาปู่ดำได้รักษาเนาะครับ
ค่ะเพื่อปู่ดำให้รักษา ค่ะ
นี่หลวงปู่เราก็จะเฮ็ดน้ำมนต์ให้
ให้มีโชคมีลาภ ค่ะ ปู่เพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำมนต์ให้อยู่ค่ะ <chuckles>
ครับ คุณแม่มาจากสกลนครเนาะครับเนาะเดินทางมาจากสกลนครมานี่นะครับ
ค่ะ
ก็มันนี่หยิบตัวใดก็ได้นะครับหลวงปู่เพิ่นดลบันดาลให้มีโชคมีลาภอยู่แล้ว
แม่ก็
ได้โชคได้ลาภไป
ฮู้จักกันปู่ดำทางไหนเนาะครับเนาะ
อืม ทางยูทูบค่ะ
ทาง YouTube ช่องทรัพย์เทวดาเนาะ
เทวดาค่ะ ทรัพย์เทวดาบ่
ทรัพย์เทวดาคุณแม่ก็เป็น เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้หนึ่งเนาะครับ
ค่ะ
ก็ได้ฮู้จักว่า วัดปู่ดำอยู่นี่ก็เลยมาหามากราบ มาขอพรปู่ดำมานี่วันนี้เนาะ
กระจายรางวัลนะครับ อันนั้นชุด อันนี้ชุด แต่ว่า
เห็นเบิ่งเทื่อหนึ่งนี่บ่ว่าบ้านเรา บ้านเราก็ลูกชายก็เปิด
บ้านเราแค้นใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ
จี พีเอสมา ค่ะค่ะ <chuckles>
แล้วน้างวัลที่หนึ่งเขาได้รุ่นสู้ใบแบบนี้
มันเราแคนใหญ่ มากก็จับจับ จี พี เอส มากก็มาหอดเลยเนาะ
ค่ะ
มาหอดใกล้ๆแล้วก็มาถามคนอยู่นี่ก็ฮู้จักกันละผู้ใดสิเดินทางมาก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ ใครจะเดินทางมากราบปู่ดำก็เดินทางมาได้นะครับ จับ จี พี เอส มาเลยนะครับ ที่บ้านเหล่าตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
สาม มันก็ออก เอาอีหลีได้ครับมันได้มันได้หลายใบนะครับ
ที่เห็นเมื่อวานนี่เห็น เห็น ไอ้ขุมทรัพย์เทวดาว่าพ่ออะไรเนาะจะมาฮะ
อ๋อพ่อ
พ่ออะไร
พ่อสมศักดิ์หรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อพ่อสมศักดิ์นี่ครับตัวเป็นๆเสื้อลายๆครับตัวเป็นๆครับ
อ๋อ พ่อสมศักดิ์ อ๋อ พ่อสมศักดิ์
วันนี้ไปถามถามพ่อได้
เพิ่น เพิ่นฝันดีแล้วบ่พ่อสมศักดิ์นี่เนาะ
ครับครับ คุณแม่ก็ไปถามเบิ้งได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พ่อสมศักดิ์เดินทางมาตัวเป็นๆครับนี่นะครับกำลัง มาดูการ ที่จะสร้างวิหารปู่ดำวันนี้นะครับพ่อสมศักดิ์ก็มานะครับวันนี้แล้วก็มีคุณแม่มาด้วยนะครับวันนี้ ก็จะมาวาง
รางวัลที่หนึ่งอีก
แผนการสร้าง
ห้าหกศูนย์มีอยู่บ่
วิหารปู่ดำวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องทรัพย์เทวดาและฝากติดตามด้วยนะครับผม
ห้าหกศูนย์
ฝากแชร์แชร์นะครับผมแชร์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
หกศูนย์
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด
มีแต่ศูนย์หกใบหนึ่ง
ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ
ต้องหันก็เจ้าเอาศูนย์หกแบ่งกัน
ตอนนี้ ก็จะมี ก็จะมีน้ำมนต์ปู่ดำด้วยนะครับวันนี้ก็ทำน้ำมนต์ มีน้ำมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่จะไปติดตามตัวเลข
เมื่อกี้ ห้าหกศูนย์โอ้ศูนย์หกห้าศูนย์หกศูนย์หก
ตัวเลขน้ำมนต์
มันเอาแบ่งกันนะครับคนละใบสองใบ
จาก ปู่ดำนะครับ
เหลือใบเดียว
สำหรับวันนี้ด้วยนะครับผม
ลูกเอาซื้อซื้อตัวใด
สามหก ก็บอกว่าสามหก เราเอาเป็นชุด มูนี่มันเป็นใบเค้กนะครับต้อง มันในรุ่นรางวัลที่หนึ่งสู้ใบยังสิไหมครับมูนี่แต่สามหกคือกันคือเก่า
คุณแม่เสี่ยงเลย
นี่ค่ะเอาตัวนี้ค่ะ
มาถึงหน้าปู่ดำแล้วไม่แน่นะ อาจจะมีโชคจากลอตเตอรี่ก็ได้นะครับผม
นี่นี่ค่ะอันอันอันนี้เป็นชุดบ่ค่ะ
ศูนย์เก้า เป็นเป็น
เป็นใบ
ใบครับ
ศูนย์เก้า
เขากระจายรางวัลไหมครับ
อืม
ถ้าชอบศูนย์เก้าก็เอาศูนย์เก้าเลยครับ เขาได้รุ่นสู้ใบครับรางวัลที่หนึ่งจริง้
อ่ะ โอ เอาศูนย์เก้านี่ลูกเอาศูนย์เก้าให้แม่หน่อย ใช่
คุณแม่ก็จับลอตเตอรี่สามศูนย์เก้านะครับ
สามศูนย์
นี่ก็สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าเอาสอง
เผื่อจะมีโชคลาภนะครับ
เพราะว่าครั้งหน้าเราได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าอยู่หน้าศาลปู่ดำนะครับผม เผื่อปู่ดำจะให้โชคลาภในวันนี้นะครับ
ครับ ส่วนตักมือพอคาอยู่ห้อง
ช่วงนี้เราก็รอน้ำมนต์ปู่ดำ
ครับ
นะครับผม
ลงบ่นี่จังเทข้างบน
จังค่อยที่ขั้นบนเอาครับขึ้นมาเวลามันกว้างก็ขึ้นมานี่บาดลงกับลงขานนี่คันเฮาเฮ็ดแคบคือจังของจริงเพิ่นนั่น มันโลกบ่ได้ได้ขึ้นผู้เดียวก็อยู่ผู้เดียว
ว่าขึ้นมานี่เนาะบันไดสองเมตรเนาะมัน
ครับครับ
สองถึงสามเมตรแล้วออกข้างละเมตร
ครับ
คนก็ขึ้นมานี่ก็สิมานั่งอยู่นี่นะ
เฮ็ดแล้วจังสิรู้จักว่าหลังไง
เป็นห้องเพิ่นเนี่ย
ครับของเพิ่นอยู่หั่น
ตอนนี้มันบ่ทันหลังไงดอก
มองนี่ก็สิเป็นพนักเด้อ
อืม
แถวนี้พนักอย่าลืมแถวนี้เป็นพนักเบิด เป็นพนักเบิดวางนี่มันสิเป็นกระจก เปิดได้
อืม
อุปกรณ์ข่อยก็มาเป็นหมื่นพุ่นแล้ว
นี่กระจก
เป็นหน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจก
เลื่อนเอา
เลื่อนออก นี่ก็เป็นหน้าต่าง
นี่อันนี้สิเป็น บานตายตัวนี่ข้างมุม
เออนี่ล่ะมันสิ
เลื่อนสองบานนี่เลื่อนสองบาน
มันสิเลื่อนได้
อันนี้ก็ตายตัว
นั่นล่ะ
เลื่อนได้แค่นี้
นี่ก็นี่ก็เลื่อน
มือเจ้าก็มีตัว
ตายนี่ตายนี่เลื่อนนี้ เข้าไปนี่
ด้านหลังนี่จะทึบ
หลังทึบ
ด้านหลังนี่ทึบเลย
มือมือเจ้าก็จะมีหมดตัว
มีหมดละ
สร้างบ่มีเครื่องมือจังตัวนี่แล้ว
ครบครบทุกอย่างครับผม
มีเครื่องมือ
ครบครบ
ว่วงเพิ่นบ่นี่ของเพิ่น
คันเฮาเฮ็ดพ่วงก็ขึ้นง่ายเฮาเด้เฮากาเอาโลดบาดนี้ ว่าจะเฮาได้เสาหกต้นแล้ว เฮาก็กาเอาโลดท่วมงามตัวเฮาเฮ็ดง่ายตัวเฮาซ้ำได้เฮาเฮ็ดโลด ให้มันกว้างเฮาเฮ็ดง่ายเฮา
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เฮาก็ขึ้นง่ายแล้ว
หน้าศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับผม
คือเสาหกต้นคือสิเป็นวิหารเป็นโบสถ์วิหารได้เลย
ก็จะวางแผนการสร้างวิหารปู่ดำนะครับ
สองข้างนี่ มันต้องย่างได้ คนเขามากราบไหว้เด้อ เขามากราบไหว้
ข้างในเลยนะ
ศูนย์เนาะ มีศูนย์มีศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หก
นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ น้ำมนต์ปู่ดำนะครับ ก็สังเกตดูเอานะครับผม เดี๋ยวจะยกลงมานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ยกลงมา ก็จะเป็นเลขเก้าแล้วตัวนี้กำลัง
ว่าเป็นตัวใดกับปู่
เลขเก้าศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์ อืม
นี่
นี่นะครับท่านผู้ชมเอาลงมาแล้วนะครับ
เก้าศูนย์หก
ก็สังเกตดูเอาพิจารณาดูเอานะครับ
หกเก้าศูนย์
เป็น
เออนั่นแหละ
ขันน้ำมนต์ปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับ
นั่งเลยครับนั่งทั้งสองก็นั่งรถรถน้ำมนต์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า คือจังเฮายางบอกไปทางพุทธ
ตอนนี้หลวงปู่ก็ทำน้ำมนต์ให้แม่นะครับ
ให้มันออกให้มันหนี มันบ่ดี
ตัวเก็บอยู่หม้องใดก่อน
หลัง
อ๋อเฮ้ยเอาให้ขึ้นนี่โยมแม่ตัวจักหน่อยดูเดี๋ยวสิเทใส่เอวแล้ว เศร้าเด้อปู่เด้อโยมแม่เพิ่นมาปวดเพิ่นมาเพิงเด้มาปวดมานั่นเด้ให้ปวดให้ไผเพิ่นเอาขึ้นจักหน่อยเอาขึ้นจักหน่อย ให้ช่วงให้เศร้าเด้อแม่เด้อโอ้ให้ช่วงให้เศร้าให้ช่วงให้เศร้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับผม เพื่อจะได้อัปเดต ตัวเลข ให้ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวไม่แน่วันนี้อาจจะมีสัมภาษณ์ สดจากพ่อจำนะครับ วันนี้พ่อจำก็มา ที่วัดด้วยนะครับ พ่อสมศักดิ์นะครับ วันนี้ก็มานะครับ เดี๋ยวติดตาม ในคลิปต่อไปนะครับผม ว่าจะมีอะไรนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ